มากันที่อีกหนึ่งคุณแม่กันบ้างดีกว่าสำหรับพี่ชมพู่
อืม
ก่อนบ่ายเอาจริงๆคุณผู้ชมเรื่องความสวยความงามหรือว่าเรื่องหงเรื่องหุ่นอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
ไม่เป็นคุณแม่ใครก็อยากสวยใครก็อยากหุ่นปัง
โอ้จริง ค่ะ
แต่อย่างพี่ชมพู่เองเขาก็ยอมรับนะว่าอยากจะสวยอยากจะดูดีนะคะเพราะว่าอะไรต้องใช้รูปร่างในการทำมาหากินมันก็เลยต้องดูแลให้เป็นพิเศษกันหน่อยที่สำคัญเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะคนในบ้านเนี่ยจะได้สบายหูสบายตาไม่ใช่เหมือนเราเนาะเดินพุงย้วยไปย้วยมาในบ้านสามีก็ไม่อยากมองแล้วนะคะซึ่งมีอยู่2หนุ่มค่ะที่เมื่อไหร่ก็ตามพี่ชมพู่แต่งหน้าแต่งตาสวยงามเป็นอันร้องไห้วิ่งหนีไปเลย2หนุ่มที่ว่าก็คือนี่ค่ะน้องทารากับน้องวายุลูกชายของพี่ชมพู่นี่แหละพี่ชมพู่นะบอกว่าเขาจะชินกับหน้าสดของคุณแม่มากกว่าคือคุณแม่อยู่บ้านก็ไม่ต้องแต่งหน้าเนาะ
อืม อ๋ออันนี้ถูกต้อง อืมๆ
แล้วก็เคยพาน้องเนี่ยไปออกงานด้วยตอนออกจากบ้านด้วยกันยังไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหมก็ปกติดีแต่พอไปถึงที่งานเท่านั้นแหละออกมาหาลูกลูกเห็นปุ๊บร้องจากเลยค่ะ
ได
คือ้ลูกน่าจะอึ้งในความสวยของคุณแม่พี่แจ๊คแต่ว่าตอนนี้ลูกชายเขาก็เริ่มที่จะชินแล้วก็เข้าใจแล้วนะคะก่อนที่พี่ชมพู่เขาจะทิ้งท้ายว่าเห็นสวยๆแบบนี้พี่ก็เล็งมีจะไปทำศัลยกรรมบ้างนะเพราะว่าอายุเนี่ยมันกำลังจะเข้าเลข4แล้ว
ค่ะ
เราก็เลยต้องถามว่าแล้วทำไมต้องรอถึงหลัก4ล่ะ
อืม
พี่ชมพู่บอกว่ามันเป็นเรื่องของโง่เฮงในช่วงอายุเฮ้ยมันเป็นยังไงไปฟังพี่ชมพู่ดีกว่าค่ะ
เอาเหรอ
อะไรกันไป อยากทำเลยอยากทำตาหลายคนจะชมว่าตอนพี่พู่ทำตาเนี่ยมาตาสวยตอนนี้ชมพู่ว่าติด2ชั้นช่วยอยู่ติดเยอะๆอ่ะพอดึงเข้าดึงออกมันก็แพ้กาวแล้วมันก็เหี่ยวมันกลายเป็นพอดึงออกพู่มีตา2-3ชั้นตอนนี้
อืม
ริ้วๆอ่ะเหี่ยวหมดเลย
อื
จะทำหลังเลข4ไปเท่านั้น
ม อันนี้คือไปดูมาเรียบร้อยแล้วว่าหลังเลข 4ควรทำ
อันนี้ไม่ได้ดูแต่ว่าตามหลักฮวงจุ้ยทั่วไปเลยก็คือโหงวเฮ้งของคนเราส่วนใหญ่จะดูจากค่าอายุ
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดจนถึงประมาณ20อะค่ะจะให้ดูช่วงหน้าผากช่วงคิ้ว3อยู่ที่ตาช่วงนี้พี่พูดยังถึงเลข3อยู่ตรงตาเนี่ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นแผลมันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีกับดวงเรา
อ๋อ
อืม
อืมเพิ่งรู้เนาะ
อ้าวเลข 3ห้ามยุ่งกับตาวันนั้นเขามีจิ้มโบท็อกมาห่างตาพอดี
เราฉีดโบท็อกซ์กันเพลินแล้วเออ
เราก็คิดว่าเลือดตกยางออกมันน่าจะแบบดีกับเรา
เป็นไรหรอก โอ
แล้วแต่
้
แล้วแต่ความ
ความเชื่อแหละ
ใช่ๆอืม
เชื่อ เนาะ
ใช่ค่ะอ่ะจาก